สำหรับค่ำคืนวันนี้ก่อนกลับ ชลบุรีนะครับ เราอยู่
เสียงเพราะ
กันที่ มะลิลาคาเฟ่นะครับชุมพร อำเภอสวีนะครับ อันนี้คือเต็นท์ที่พักเราเดี๋ยวเราดูข้างในก่อน นะครับในเต็นท์ที่พักเราจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีที่นอนให้3ที่เป็นพัดลมมีหมีให้ กาแฟ นะครับ ส่วนภายนอกเต็นท์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมีที่นั่งจิบ เบียร์นะครับกำลังไปสั่งอยู่ แล้วก็ข้างๆมีทางเดินนะครับ ทางเดินแบบ น่ารักน่ารัก เดินไป แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านหลัง นะครับที่เห็นต้นไม้ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ พอดีมาถึงมืดไปหน่อย ต้นไม้นี่เป็นต้นทุเรียนนะครับ เสาเข็มก็ไปอาบน้ำอยู่ตรงนู้น อันนี้ของ น้องแก้มนะครับ แก้มก็อยู่หลังนี้ ปึ๊บนะครับเนี่ย อันนี้ครับเป็น เต็นท์นะครับ แต่ว่าข้างบนจะมุงจากอีกทีนึง ข้างบนมุงจากอีกทีนึง เพื่อจะ ป้องกันฝนอะไรอย่างเงี้ยฝนแบบหนักๆนี่อันน้องของในน้องแก้มครับในเต็นท์น้องแก้ม นะครับก็จะเหมือนกันนะครับ